นี่มันเป็นจากการที่ว่าเขา เส้นเลือดในสมองตีบที่เป็นครั้งนั้นอ่ะแล้วก็ไม่กินข้าวไม่ค่อยอยากข้าวไม่ค่อยอยากดื่มน้ำอะไรเนี่ยน้อยมากดื่มน้ำไม่แทบจะไม่ค่อยเลยนะครับ นี่ก็ช่วงช่วงที่ผมเอาตัวสเปรย์แต่ก่อนมันมีสเปรย์เนาะที่จะมามีนมมีอะไรตัวนี้มีสเปรย์ก่อนที่เข้าโรงพยาบาลตัวเนี้ยที่สมองมันบวมเหมือนโดนคนตีนะครับเวลาเข้าไปมันจะบวมขึ้นมาโอ้โหบวมใหญ่มากเลยจนหมอเขาก็เลยไม่กล้าผ่าตัดในขณะที่สมองมันบวมนะครับเข้าไปมหาราชโรงพยาบาลราชสีมานครราชสีมานะครับ มันบวมขึ้นผมก็มีความผมไปจับดูหัวเออทำไมแปลกทำไมมันบวมเหมือนกับคนโดนตีอะไรแบบนั้นนะครับ ทำให้พอไปโดนหน่อยมันก็จะมีอาการปวดอ่ะปวดปวดตรงที่บวมอ่ะที่หมอก็บอกว่าต้องให้อาการบวมตัวเนี้ยมันลดลงก่อนถึงจะ เจาะกะโหลกคือการผ่ากะโหลกคือไม่ได้ผ่าทั้งหมดนะมีการเจาะเจาะบางส่วนที่มันตรงบวมนั่นน่ะ ออกมาดูว่าการที่อาการบวมเส้นตัวนี้มัน จะแตกหรืออะไรถ้าจะแตกจะอะไรต้องเจาะตรงนั้นมาแล้วก็ ต้องมีการแบบว่าหมายถึงว่าใช้แสงเลเซอร์อะไรเนี่ยยิงให้ให้เส้นตัวนั้นมันลดลงลดอาการบวมถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องตัดแล้วก็ผ่าตัดแล้วก็มีการต่อเส้นอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมแต่ตัวของ แฟนผมเนี่ยเขาไม่ต้องการแบบนั้นไงไม่ต้องการให้หมอผ่าตัดอะไรคือเขาเป็นคนที่กลัวเจ็บมากไงกลัวเข็มกลัวมีดอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยแบบเนี่ยแหละได้สเปรย์กัญชงของเราเนี่ยในการที่เอาไปใช้แล้วมันแล้วก็นอนนอนคือนอนเขานอนทับนอนแบบนอนทับข้างหนึ่งกลัวมองมองเห็นว่ามันบวมไง นอนตะแคงอีกข้างหนึ่งกลัวมองว่ามันบวมแล้วจะผ่าตัดก็นอนอยู่เอาสเปรย์ใช้ด้วยแล้วก็มันลดอาการบวมตรงนั้นลงภายในคืน คืนเดียวอ่ะคืนเดียวอีกวันหนึ่งก่อนที่หมอจะมาอยากจะมาตรวจดูอีกรอบนึงจะผ่าตัด มันบวมมันลดหายลงจริงๆจากการได้ใช้สเปรย์แต่ว่าเขาไม่รู้นะตอนช่วงนั้นแบบมีการปากเบี้ยวมันพูดก็ไม่ชัด ผมก็ใช้สเปรย์ตัวเนี้ยไปแอบไปฉีดฉีดฉีดตรงที่บวมแล้วฉีดใส่ปากเขาอะ แต่เขาไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าความรู้สึกตอนนั้นมันเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีความรู้สึกแล้วนะครับเพราะว่าก่อนที่จะพาไปโรงพยาบาลตรงนี้ผมเล่าเท้าตั้งแต่แรกเลยนะมันไปล้มไปกับหลานคนอ่ะคนเด็กอายุประมาณสักสองขวบสามขวบเนี่ยตา ก็ไปขี่จักรยานไฟฟ้าเนี่ยไปมาขับจักรยานไฟฟ้าไปพอถึงหน้าวัดแล้วมันเกิดวูบทันทีฮะ ทีนี้วูบคำ บ้านเราบ้านนอกของเราบ้านคนโคราชของเราเนี่ยเขาชอบเชื่อผีอะไรที่มาเข้าทรงอะไรเนี่ยซึ่งตัวผมเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่เชื่อ แต่ไม่ใช่ว่ามาลบหลู่ผีหรือลบหลู่วิญญาณเนาะตรงนั้นน่ะมันมีจริงแต่ว่าคือเราไม่ได้ไปทำอะไรก้าวก่ายเขาเนี่ยเขาไม่เชื่อแบบนั้นน่ะผมเป็นการที่ว่าอืม เราไม่ได้ไปลบหลู่ไม่ได้ไปล่วงเกินทำไมชอบเชื่อสิ่งที่ว่ามันเกิดขึ้นมาผีมาเข้าสิงทำให้สมองบวมทำอะไรตรงเนี้ยผมการันตีตรงนี้ว่ามันมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่เรื่องที่มันเกิดขึ้นจากไอ้สิ่งเหล่านี้ สิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องไปหาหมอ เลยต้องพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลในช่วงที่ไปหาใช้เวลาค่อนข้างนานมากคือกินยาแก้ปวดกินอะไรกินแล้วมันก็ไม่หายฮะ กินพอกินไปมันยิ่งทำให้เกิดการบวมและปวดมันทรมาน แต่มันไม่อยากข้าวไม่อยากได้ตัวเจ้าของเขาไม่ชอบไม่ชอบกินข้าวกินน้ำที่ว่ามันเยอะๆอะไรเงี้ยไปเลี้ยงเลือดเลือดมันเลย เออเลือดที่ว่ามันหนืดอยู่แล้วมันก็ไปเลี้ยงสมองเราไม่ได้อะไรเขาไม่ชอบดื่มน้ำนะครับตรงนี้เพราะหมอที่โชคชัยนี่เขาไม่สามารถที่จะรับได้เพราะอาการตรงนี้มันมันขั้นที่ว่ามันจะแตกแล้วมันบวมขึ้นแล้วมันจะต้องเขาครั้งเมื่อเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้เนี่ยครับมันไม่พอเพียงแล้วหมอบุคลากรอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่พอครับต้องส่งด่วนไปที่มหาราชทันทีที่ตัวจังหวัด ก็ใช้เวลาการเดินทางประมาณสามสิบกิโลฮะมันก็นานพอสมควรในรถติดด้วยอะไรด้วยตรงนี้นะครับใช้เวลาตรงนี้ไปพอไปถึงหมอก็ไม่ได้มันจะมาตรวจให้เราก็ต้องนอนรออีกการเจ็บปวดตรงนี้มันก็เกิดขึ้นอีก ต้องนอนรอต้องให้น้ำเกลือแล้วต้องดูอาการอีกครับว่ามันเป็นจากสาเหตุอะไรแล้วต้องกว่าจะได้ไปเอ็กซเรย์ตามอะไรเนี่ยกว่าจะรู้เนี่ยโอ้โห โรงพยาบาลมหาราชนี่ครับคนอย่างกับหนอนครับผมแต่ผมไปเนี่ย แฟนผมก็ยัง ไม่สามารถที่จะเดินเหินไปอันนี้ได้มันก็ต้องใช้การอุ้มไปล้างตูดล้างก้นเนี่ยครับต้องใช้แบบนี้ต้องไปอยู่เฝ้าต้องไปดูแลบำบัดกันอย่างนี้แหละครับแต่มือข้างหนึ่งมันก็หมดแรงไปเลยเส้นข้างหนึ่งก็กินข้าวไม่ได้นะครับต้องใช้สายยางเนี่ยแบบว่า หยอดลงไปทางจมูกนะครับ นี่แหละครับมันทรมานและเจ้าของเขาเขาไม่ชอบในตรงนี้ด้วยแล้วทำให้มันอึดอัดทำให้มัน มันสื่อสารกันไม่ได้แล้วพูดก็ไม่ค่อยชัดอะไรในตรงนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็เลยมันจะทำไงก็ไม่รู้จักไฮเลยครับพอได้ตรงนี้ไปมันช่วยบรรเทาในตรงนี้ไปแต่ว่ามันใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นการดีมากครับตรงนี้เป็นสาร ซี บี ดี ที่แปลกมากแต่มันช่วยให้เกิดพัฒนาขึ้นขึ้นในจากการที่จะผ่าตัดก็ไม่ได้ผ่าตัดตรงนี้และใช้มา จนว่าจนที่ได้ออกจากโรงพยาบาลไปก็ยังไม่ได้ผ่าตัดตรงนี้มาจนทุกวันนี้อาการมันก็ถึงว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เราไม่ได้กินตรงโน้นอย่างนมกาแฟที่เราบำรุงเสริมไปด้วยนะครับมันก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออมันขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าอิ่มเอิบขึ้น และมี มีการความรู้สึกและอารมณ์ที่ผมจะได้รับคืออารมณ์ในสายตาของเขาเขาบอกว่าเขาเริ่มมองเห็นที่ดีขึ้น เวลากินครั้งแรกก็เออกาแฟเนี่ยมันทำให้ขี้ตาออกมาแล้วก็ตื่นเช้ามาโล่งและอารมณ์ที่เขาเคยฉุนเฉียวอ่ะจากการกินนมกินกาแฟเนี่ยผมว่ามันลดลงครับตรงนี้ผมเข้าใจในตรงนี้มากเพราะว่าคนเราถ้าจะมีการที่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแล้วมี ข้างใช้อารมณ์เนี่ย มันจะเป็นวาทกรรมที่ มันบางคนที่เก็บอารมณ์มาอยู่แต่ทะเลาะกันหรือจะทำให้เกิดการที่จะเบื่อหน่ายกันได้แต่ผมพยายามจะต้องการหาแบบว่าตัวนี้มาทดแทนให้เขามีอารมณ์เย็นลงแล้วมีแล้วก็ ในขณะที่เขากินเนี่ยเราก็ต้องพยายามโน้มน้อมให้เขารู้สึกว่าเออการที่ได้กินแล้วมันมีความรู้สึกถามอาการของเขาเป็นยังไงเออดีขึ้นนะเธอได้กินแล้วดีขึ้นนะเริ่มมีสีหน้าที่ดีขึ้นเลยทำให้เขาอยากจะกินตรงนี้เราก็ใช้วิทยาการในการพูดให้เขามีความที่ต้องการที่จะกินสินค้าของพวกเราสินค้าของผมที่ผมได้รับรู้มาคือเคสที่ผมใช้กับเมียผมว่าตรงนี้กับเมียกับพ่อผมเนี่ยมันมันได้ผลนะครับได้ผลค่อนข้างสูงถึงว่า โอเคครับผมผมเข้าใจว่ามันไม่ได้ถึงสามสิบสองประการเหมือนแต่ก่อนหรือว่าเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการเนี่ย ตรงนี้ผมก็พอใจแล้วว่าอย่างน้อยอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าตอนนี้มันมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันผมดีใจและรู้สึกภูมิใจในที่ว่า ผมไม่เสียดายอะไรครับเงินทองเนี่ยเพราะว่าคนเราอ่ะถึงจะหาได้เท่าไหร่มันก็ไปไม่ได้แต่เราก็ทำตรงนี้ให้มันดีสุดปัจจุบันให้มันดีสุดว่าผมต้องการช่วยครอบครัวผมยังไงที่ให้ให้เขากลับมา ช่วยเหลือตัวเองได้ในตรงนี้ครับเหมือนทุกคนน่ะที่ว่าต้องการช่วยในเออเราจะทำยังไงให้ครอบครัวให้คนที่เคยลำบากกับเราให้มีความรู้สึกให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้กินข้าวเองได้ให้เดินเหินให้ไปเลี้ยงโรงเรียนได้เลี้ยงหลานช่วยในเรื่องบรรเทาความทุกข์ในครอบครัวตัวเองได้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันตรงนี้ผมก็ได้ประทับใจและผมก็ได้เออไปทำงานอย่างอื่นที่จะช่วยเราด้วยแล้วก็เลย ได้มอบสิ่งเหล่านี้ให้เขา แบบว่าสมัครสมัครในการที่ว่าเขาไปบอกต่อด้วยในตรงนี้แต่เขาก็ได้บอกต่อมาได้หลายคนนะฮะช่วงแต่ก่อนเนี่ยแล้วมันดีขึ้นมากับเราเนี่ยนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์สิ่งที่ได้คุณค่าสำหรับผมที่สุดแล้วเราจะได้ไปบอกต่อคนอื่นเราจะได้ช่วยชีวิตคนอื่นใช้ดีแล้วบอกต่อตรงนี้มันเป็นสรรพคุณผมเชื่อนะทุกคนที่ได้ใช้สินค้าของไฮเบอร์ช็อปของเราตัวเนี้ย มันมันได้อะไรมากมายจากสิ่งที่เราได้คือเงินอะมากกว่าเงินคือความสุขผมมากผมที่ว่าคือความสุขคือความสุขภาพได้สุขภาพที่ดีขึ้นได้ได้ความร่วมมือจากนิสัยทัศน์อย่างคุณเพ็ญศิริอย่างอาจารย์ทักษิณนี้ทุกคนที่อยู่ในองค์กรที่เป็นผู้นำทุกคนในตรงนี้เราได้หลากหลายความรู้และได้มา จอยช่วยกันและมาแชร์ช่วยกันได้เอาสารตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันตรงนี้ผมว่าตรงนี้สำคัญมากกว่าที่เราจะได้ทรัพย์สินในที่ว่าจะรวยล้นฟ้าหรืออะไรมันไม่สำคัญขอขอให้เราได้สิ่งนี้เราก็จะอยู่ได้ในใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขครับ